สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.3 นะคะ วันนี้ครูมีเรื่องราวเกี่ยวกับกำลังกระแสฮอตๆเลยตอนนี้เพิ่งจบไปนะคะ โอลิมปิกที่โตเกียวญี่ปุ่นนะคะ มันช่างญี่ปุ่นญี่ปุ่นซะเหลือเกินนะคะ รวมรายละเอียดเกี่ยวกับการออกแบบทุกอย่างนะคะ ซึ่งเกี่ยวพันกับเราด้วย เพราะอะไรเขาเกี่ยวกับการออกแบบเอามาดูนะคะ ทีนี้นักเรียนดูซิว่าโลโก้ของเขาเนี่ยปีโลโก้ของเขาเนี่ยมันมีอะไรที่มันแบบว่า ต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไร โอลิมปิกกับพาราลิมปิกเกมนะคะ โลโก้มาจากลายตารางยุคเอโดะนะคะ แบบเดียวกับเสื้อของทันจิโร่นั่นแหละนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดต่างๆ แทนความหลากหลายทางเชื้อชาติ แล้วเชื่อมเป็นวงกลมแทนโลกเขาในความหมายของเขาเนี่ยเขาเอาไอ้ตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยแทนความหลากหลายของเชื้อชาติ ดูนะ มันมีความหมายทุกอย่างมีความหมายมีกิมมิคของเขานะคะ ซึ่งครูว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเสน่ห์มากนะคะ เรื่องการคิดเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ เขาเอามาเรียงแทนความหลากหลายทางเชื้อชาติ หมายความว่าทุกๆเชื้อชาติมีความสัมพันธ์กัน อยู่บนโลกใบนี้ มีความเกี่ยวข้องกัน มีความสามัคคีกัน ถึงจะรวมกันเป็นโลก แฝงไปด้วยความหมาย ซึ่งแบบน่ารัก so cute นะคะ ดู ต่อมาน้องมิลาโตว่าอุ้ย และน้องซาเมนตี้อะซาเมนตี้ละกัน เออ นั่นแหละ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นมาสคอตที่ได้รับการโหวตเลือกจากเด็กประถม เธอดูเด็กประถม น่ารักไหมเด็กประถมของเขานะ เด็กประถมทั้งประเทศนะคะเลือกนะคะ ผู้จัดเนี่ยเป็นคนให้เด็กๆมาเลือก เพราะเด็กเหล่านี้จะเป็นผู้กำหนดญี่ปุ่นในอนาคตทุกๆอย่างแฝงไปด้วยกิมมิคแฝงไปด้วยความหมายนะคะ น่ารักมากนะคะ ต่อมามาดูคบเพลิง คบเพลิงมองด้านข้างเนี่ยไม่รู้นะคะ แต่ถ้าดูจากด้านบนจะเห็นว่าเป็นดอกซากุระค่ะนักเรียน ซึ่งทำมาจากอลูมิเนียมรีไซเคิลจากบ้านพักผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวปี 2011 ทุกอย่างมีความหมายทั้งหมดนะคะทำที่โรงงานเดียวกันกับชินคันเซ็นนะคะ มีความหมายหมดทุกอย่างเขาจะแฝงไปด้วยความหมายหมดนะคะ ต่อมามาดูโลโก้โอลิมปิกนะคะ ที่ใช้ในการแสดงทำจากต้นไม้ที่นักกีฬานานาชาติปลูกเอาไว้ โอ้ ดูเธอ ความคิดเขานะคะ เพื่ออะไรอะ่ะ เพื่อได้รำลึกถึงนักกีฬานานาชาติด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อเมื่อโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นแบบตอนครั้งก่อนที่เขาเคยมาปลูกกันเอาไว้อะ่ะ เธอคิดดูมันเอามาทำเป็นสัญลักษณ์ในครั้งนี้ได้แล้วอะ่ะ น่ารักไหมน่ารักเนาะเขาแฝงไปด้วยความหมายหมดเลยนะคะ ต่อมาเสื้อคนถือคบเพลิงมาจากผ้ารีไซเคิลจากขวดโคคาโคล่า เดาเอาว่าจะเป็นสปอนเซอร์แง่ๆนะคะ แต่ก็ไม่รู้เนาะ เนาะ ต่อมาเพลงเดินพาเหรดของนักกีฬาเป็นเพลงจากเกมชื่อดังของญี่ปุ่นทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น Final Fantasy Kingdom Monster Hunter Tales of Series etc นักเรียนรู้จักแน่นอนเนี่ย Final Fantasy และ1และ Kingdom และเนี่ยนะคะ มีแต่เพลงที่เป็นของขายเขาอะเอาขายสินค้าเราซะหน่อยสิเอาเพลงเกมเราซะหน่อยสิซึ่งทุกคนบนโลกรู้จักอยู่แล้วนะคะเขาเจาะประเด็นมาตรงประเด็นมากญี่ปุ่นอะไรก็ดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปหมดนะคะป้ายชื่อประเทศเป็นลายมังงะดูสิแล้วที่ชื่อประเทศเนี่ยเรียงแปลกๆไม่ต้องงงเพราะเรียงตามลำดับอักษรของญี่ปุ่นนะคะ บ่ต้องงงบ่ต้องงง หมอพยาบาลที่ขึ้นไปรักษาผู้ป่วยโควิดบนเรือเนี่ยตั้งแต่ช่วงระบาดแรกๆเนี่ยเขาก็เอามาเป็นผู้จุดคบเพลิงอดีตนักบาส นักเบสบอลนะคะปัจจุบันแขนขาขยับไม่ได้แต่วันนี้ลุกขึ้นมาเดินส่งคบเพลิงได้โอ้อัศจรอหันกรันยอใช่ไหม นะคะ นักกีฬาพาราลิมปิกก็คือนักกีฬาที่พิการนะเนาะส่งไฟต่อให้เยาวชนเป็นผู้เป็นอนาคตของชาติให้เด็ก6คนนี้มาจากเขตประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อปี 2011 ดูสินักเรียนทุกอย่างมันมีความหมายไปหมดเลยนะคะคนสุดท้ายก็คือนาโอมิโอซากะนะคะนักเทนนิสระดับโลกเลยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเฮติเป็นตัวแทนของวงการเปิดประตูสู่เวทีโลกเขาไม่สนนะชนผิวอะไรนะคะเขาสนแค่ว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นเขาไม่สนไม่เหยียดผิวไม่อะไรทั้งนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยครูค่อนข้างนับถือเขาเลยนะคะเรื่องจิตใจเรื่องความมีวินัยเรื่องต่างๆเรื่องความหมายต่างๆเขาจะแฝงไปด้วยความหมายและกิมมิคต่างๆของเขานะคะแท่นคบเพลิงเป็นทรงกลมแท่นพระอาทิตย์นะคะอยู่บนยอดเขาไฟภูเขาไฟฟูจินะคะเบ่งบานออกเป็น5กีบบนและล่างแทนวงแหวน5ทวีปมีความหมายไปอีกไฮโดรเจนบวกโซเดียมคาร์บอเนตบวกหัวเตาถูกออกแบบมาเพื่อสร้างไฟสีเหลืองที่พุ่งขึ้นมาเหมือนแสงฟืนแทนความร่วมมือของทุกชาติ เป็นความหมายไปอีกค่ะนักเรียนตึกพลาซ่าของหมู่บ้านนักกีฬาทำมาจากไม้ต่างๆทั่วญี่ปุ่นนะคะกว่า 63 ที่และสลักชื่อของแต่ละประเทศไว้ด้วยเป็นไงเป็นไงแน่นอนนะเตียงนักกีฬาอันนี้เป็นที่ฮือฮามากนักเรียนนักข่าวตั้งชื่อเล่นว่า Anti Sex Bed หมายความว่าอะไรไม่สามารถมีเซ็กได้บนนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเพราะทำจากกระดาษรีไซเคิลไม่น่าจะรับน้ำหนักไหวเขาคาดว่าอย่างนี้นะนักข่าวน่ะแต่มีนักกีฬายิมนาสติกทดลองกระโดดแล้วเพื่อความมั่นใจผลคือรับน้ำหนักไหวอย่าห่วงเป็นยังไงทำจากกระดาษรีไซเคิลค่ะรักโลกไปอีกและแถมนอนได้ตีลังกา6เขมรได้นะคะไม่ใช่ anti sex bed อย่างที่คิดเด้อ นะคะต่อมาดูเหรียญรางวัลของเขานะคะรีไซเคิลจากเศษโลหะจากมือถือเก่าที่ประชาชนเนี่ยเอาส่งมาให้นะคะมีประชาชนส่งมาให้เยอะแยะมากมายกว่า 6.2 ล้านเครื่อง เธอคิดดูเยอะแค่ไหนแกะออกมาเอาอะไรมาทำเหรียญรางวัลได้อีกนั่น ช่อดอกไม้ของผู้ชนะเอาดอกไม้มาจาก ฟุกุชิมะนะคะมิยากิ อิวาเตะ เป็นจังหวัดที่ประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี 2011 เป็นตัวแทนแห่งความหวังนะคะ สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็นช่อดอกไม้ที่แทนแห่งความหวังเลยนะคะ มีความหมายนะคะ ทุกอย่างมีความหมายและน่ารักมากเธอ แท่นรางวัลเห็นไหมคะนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องหรูหราหมาเห่าจ่ายเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เพื่อให้ทุกคนประทับใจ อันนี้เขาใช้รีไซเคิลทั้งหมดเลย และประทับใจมากนะคะครูชอบแนวคิดของเขามากนะคะ แท่นรางวัลเนี่ยทำจากพลาสติกรีไซเคิลที่ประชาชนส่งมาให้ พิมพ์ขึ้นมาด้วยเครื่อง 3D Printing เป็นแบบ 3D นะคะ 3 มิติ ไม่ต้องพิมพ์สติกเกอร์มาติดให้เป็นขยะนั่นตัดขยะออกไปอีก กล่องแยกเนี่ยก็ออกเป็นชิ้นๆชิ้นๆแล้วก็เอามาต่อกันอย่างเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ นักเรียนมันถอดออกได้ เป็นยังไง โอ้แน่นอนแน่นอนน่ารักนะคะ ต่อมาอันนี้เลยที่เป็นจุดขายนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนออกแบบด้วยนะ ก็คือ Sport Pictogram นะคะ Pictogram ก็คือรูปร่างรูปวาดในลักษณะท่าทางต่างๆนะคะ ให้ออกมาเป็นรูปภาพที่แทนสัญลักษณ์ของกิจกรรมนั้นๆ ออกแบบเป็นครั้งแรกของโลกในโอลิมปิกโตเกียวของเขานั่นแหละนะคะ ปี 1964 จนถึงปี 2021 ถูกหยิบขึ้นมาเป็นการแสดงหลักของพิธีเปิด มีกลิ่นอายความเป็น Japan ที่ชัดเจนนะคะนักเรียน ดูวันนี้นะคะให้นักเรียนออกแบบ Pictogram ที่เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของนักเรียนนะคะ ให้ออกแบบคนละหนึ่งรูปแล้วส่งคุณครูมานะจ๊ะ ดูซิเนี่ยยิงธนูยิงธนู ไอ กิจวัตรของแกคือตื่นขึ้นมาแล้วยิงธนูอะไรอย่างนี้เนาะนี่มีดูอนิเมะฟังเพลง กิน ดูทีวี ดู Netflix นอน อันนี้อะไร อันนี้เป็นของเด็กโรงเรียนอื่น เพราะงั้นนักเรียนทำให้ดีกว่านี้นะ มีเล่นเกมด้วยเนี่ย มีไลน์มีเรียนออนไลน์ มีนอน กินชาไข่มุกมั้งเนี่ย อันเนี้ยน่าจะเป็นชาไข่มุกนะคะ เล่นเกม เรียนออนไลน์ วาดภาพ ดู iPad ฟังเพลง จูงหมาเดินเล่น ให้นักเรียน อันนี้เป็นงานนะ ให้นักเรียนออกแบบ Pictogram คนละหนึ่งภาพ ถ่ายแล้วส่งรูปให้ครูแป๋วนะจ๊ะที่รักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย